สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ JS100 episode ที่ 2 กันแล้วนะคะ ซึ่งใน episode นี้เนี่ยเรามาพูดถึงเรื่องของ Circular Economy กันนิดนึง หรือว่าเศรษฐกิจแบบหมุนเวียนค่ะ คำนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันก็คือการนำทรัพยากรที่มีอย่างจำกัดเนี่ยนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทำยังไงให้เราใช้น้อยที่สุด ทิ้งน้อยที่สุด แต่ว่าเกิดมูลค่านะคะ พูดง่ายๆคือการนำของเดิมมาเพิ่มเติมมูลค่านั่นเองแต่ที่ฝนว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ ก็คือแนวคิดแบบนี้จริงๆเป็นการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ ให้กับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเก่าหรือธุรกิจใหม่ได้เช่นเดียวกันค่ะ และในวันนี้นะคะ JS100 Next ของเราก็มีนวัตกรรมดีๆ ฝีมือคนไทยด้วยนะคะ ซึ่งเป็นตัวอย่างกรณีศึกษาของ Circular Economy นี่แหละ นั่นก็คือนวัตกรรมสีทานะคะ ลดอุณหภูมิในอาคารค่ะ หรือว่า Nano Cool Paint ซึ่งในวันนี้เราก็ได้รับเกียรตินะคะ จากดร.ศรัณย์ อธิการยานันท์ค่ะ นักวิจัยนะคะ จากสำนักพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ วันนี้ไปพบกับอาจารย์กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็คุยกันเรื่อง Nano Cool Paint นะคะ ฝนเชื่อว่าหลายคน คนไทยโดยเฉพาะเลยได้ยินนวัตกรรมใหม่นี้น่าจะดีใจกันมาก ยิ่งเพราะว่าประเทศเราคืออากาศเนี่ยร้อนมากจริงๆนะคะอาจารย์
อ๋อใช่ครับผม ถ้าที่ผมทราบมาเนี่ยมันก็จะร้อนขึ้นทุกๆปีอะครับผมปีหน้าอีก10ปี5ปีเนี่ยค่าไฟเนี่ยรับรองครับว่าขึ้นแน่ครับผม
ค่ะ ค่ะ งั้นอยากจะให้เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่า Nano Cool Paint อันนี้คืออะไรคุณสมบัติแบบไหน แล้วก็มันแตกต่างจากสีทาอาคารที่มีอยู่ตามท้องตลาดทั่วไปยังไงบ้างค่ะ
ครับได้เลยครับตัวนี้ Nano Cool Paint นะครับผมก็คือสีทาภายนอกนะครับเช่นตามผนังตาม ส่วนที่ได้รับแสงแดดนะครับผมเราใช้ทาเนี่ยคือในบ้านเรือนบนอาคารใช่ไหมครับแล้ววัตถุประสงค์ของมันก็คือเราต้องการที่จะให้อุณหภูมิพื้นผิวเนี่ยมันลดลงได้นะครับคราวนี้เนี่ยถ้าพูดถึงความแตกต่างครับเราก็ต้องพูดถึงการทำงานของมันก่อนนะครับ
ค่ะ
เราในแรกเนี่ยเราก็ต้องพิจารณาว่า
ค่ะ
ความร้อนของบ้านเรือนที่เราได้รับมาเนี่ยมันมาจากไหนใช่ไหมครับ ส่วนมากนะครับมันก็มาจากแสงอาทิตย์นะครับแสงอาทิตย์เนี่ยเราเดินออกไปเนี่ยโดนแดดคือร้อนกันทุกคนนะครับดังนั้นเนี่ยตัว
ค่ะ
ฟังก์ชันแรกของตัว Nano Cool Paint ที่เราทำได้เนี่ยคือเราพัฒนาให้มันสะท้อนแสงนะครับอาทิตย์ที่เข้ามาเนี่ยได้มากขึ้นนะครับสูงสุด 94 ถึง 95 องศาไม่ต้องพูดผิดครับ
ค่ะ
94 ถึง 95% นะครับสมมติแสงเข้ามาพันเหลือ
ค่ะ
50 ประมาณนี้นะครับคราวนี้เนี่ย เราลดความร้อนที่เข้ามาเนี่ย step ต่อมาก็คือเราก็ต้องลดเราก็ต้องเพิ่มความร้อนที่เราปล่อยออกไปใช่ไหมครับ ถ้าเราลองพิจารณาดูเนี่ยวัตถุทุกชนิดนะครับผม มันเย็นตัวลงด้วยตัวเองได้นะครับสมมติพื้นคอนกรีตนะครับผม ตอนกลางวันมันร้อนเนาะพอตอนกลางคืนไปเนี่ยเราสัมผัสได้เลยว่าเราไปเดินเนี่ยมันก็ค่อยๆปล่อยความร้อนออกมาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการ ทำความเย็นเชิงรังสี นะครับหรือว่าเป็นการปล่อยความร้อนออกมาจากพื้นผิวโดยใช้รังสีความร้อนนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยตัว nanocoolpaint นะครับผมเราก็ใช้ ปรากฏการณ์เหล่านี้เนี่ยมาประยุกต์ใช้กับตัว coating ของเรานะครับก็กล่าวคือเราใช้อนุภาคนาโนครับ ที่เราคัดสรรองค์ประกอบทางเคมีคุณลักษณะทางกายภาพขนาดอะไรประมาณนี้นะครับผมเราทำยังไงเนี่ยนะครับให้มันที่จะปล่อยความร้อนออกมาเป็นคลื่นรังสีความร้อนออกมาได้มากที่สุด
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันตอนกลางคืนเนี่ยนะครับเราเพิ่มประสิทธิภาพในการปล่อยความร้อน ดังนั้นเนี่ยโดยภาพรวมก็คือเราเพิ่มประสิทธิภาพการสะท้อนความร้อนการกันไม่ให้ความร้อนจากดวงอาทิตย์เข้ามาและเราก็เพิ่มประสิทธิภาพในการ ปลดปล่อยความร้อนในรูปแบบรังสีออกไป นะครับ ดังนั้นพอเรามาดูความแตกต่างของผลิตภัณฑ์สีที่มีวางขายในท้องตลาดทั่วไปเนี่ยจริงๆสีที่เขามีวางขายครับผมมันก็ มีประสิทธิภาพในการ ลดปริมาณความร้อนที่เข้ามาได้อยู่ในระดับหนึ่งแต่เราเห็นแล้วว่าประสิทธิภาพของมันเนี่ยก็คือถ้าสมมติประสิทธิภาพพีคสูงสุด 100% อย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ประสิทธิภาพมันอยู่ที่ประมาณ 85% มันยังพอมีแกลบที่เราใช้ไปพัฒนาได้ต่อไปโดยใช้
อืม
องค์ความรู้ใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์เข้าไป ครับผมดังนั้นความแตกต่างเนี่ยก็คือเรา ประสิทธิภาพในการสะท้อนแสงอาทิตย์และการแผ่รังสีของเราเนี่ยดีกว่านะครับเพราะเราเลือกใช้คัดสรรวัสดุที่มีความเหมาะสมมากกว่าครับ
อา ค่ะ ค่ะอ๋อนี่ก็จะเป็นในเรื่องของความต่างที่เรียกได้ว่าของเดิมเขามีอยู่แล้วแล้วก็มาพัฒนาให้มันดีขึ้นนะคะ ค่ะด้วยใช้การใช้เทคโนโลยีเรื่องของนาโนเข้ามาตรงนี้อะมาถึงคำถามที่คิดว่าหลายคนอยากรู้มากๆคือที่บอกว่าลดอุณหภูมิได้เนี่ยค่ะลดได้กี่องศาเซลเซียสแล้วก็รวมถึงมันช่วยเรื่องของประหยัดค่าไฟด้วยใช่ไหมคะอาจารย์แล้วตรงนี้เนี่ยคือช่วยได้เท่าไรบ้างคะ
ใช่ครับ ครับผมเบื้องต้นนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับสีทาบ้านทั่วไปนะครับสีขาวชนสีขาวของเรา
ค่ะ
เราเลือกสีที่เขา ทำความเย็นได้สูงสุดแล้วมาเปรียบเทียบของเราเนี่ยของเราลดได้ดีกว่า พื้นผิวนะครับ 3-4 องศาเซลเซียสนะครับถ้าเราแปลงมาเป็นค่าไฟครับอันนี้เนี่ยก็ต้องแจ้งว่าขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละบ้านด้วยแต่ถ้าเรามาดูครับผมถ้าเราดูค่าไฟที่เกิดจากการทำงานของแอร์เนี่ยเราพบว่ามันลดได้ดีกว่าเดิม
อืมค่ะ แต่ละบ้านด้วยเนาะ
10-15% ครับผม
ค่ะอันนี้ที่มีการวิจัยกันคือเขาเปิดแอร์กี่องศาอะคะ
อ๋อเปิดแอร์25ครับผมเลข
25 องศา 25 องศาเซลเซียสก็จะลดไปได้เท่านั้นเลย
ครับผม ยิ่งเปิดถ้าใครชอบแอร์อุณหภูมิต่ำๆเนี่ยก็จะยิ่งประหยัดได้มากขึ้น
อืมค่ะ
เช่นบางคน อย่างเช่นบ้านผมเปิด24องศาครับ <laughs> ก็จะประหยัดได้มากกว่าเดิมแต่บางคนเขาเปิดประหยัดไฟเต็มที่26องศาเนี่ย
อ๋อค่ะ อืม
ตัวเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะลดลงนะครับแต่เราทดสอบที่25ครับผม
ก็จะอยู่ที่เรตนี้เลยแล้วนวัตกรรมตรงนี้ก็คือสามารถนำไปใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ไหมคะ ถ้าเกิดว่ามีธุรกิจหรือว่าผู้ประกอบการที่สนใจอย่างเงี้ยค่ะ
ครับได้ครับตอนนี้เนี่ยตัว Nano Cool Paint เนี่ยเราได้มีการ ผลิตออกมานะครับเป็นตัวต้นแบบที่อยู่ในงานวิจัยของเราและตอนนี้จริงๆคือเริ่มได้รับความสนใจจากบริษัทสีนะครับก็คือพร้อมที่จะนำไปเขาเรียกว่า
ค่ะ อ๋อค่ะ
commercialize ได้ต่อนะครับอาจจะต้องมีการพูดคุยตกลงรายละเอียดเพิ่มเติมครับ
อืมอันนี้ขอโทษนะคะคือทำมาได้ระยะเวลาเท่าไรแล้วคะ
อ๋อตัว Nano Cool Paint จริงๆทำได้ประมาณ6เดือนครับผมก็คือตัว
6 เดือน
Research เสร็จ6เดือนครับ
อาคือตอนนี้ก็พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่ามีบริษัทไหนหรือว่าผู้ประกอบการที่เกี่ยวกับเรื่องสีเนี่ยสนใจก็คือสามารถเข้ามาติดต่อกับทางสวทชได้ใช่ไหมคะเพื่อที่จะขอนวัตกรรมตรงนี้ไป
อ๋อได้เลยครับทางสวทชเนี่ยคือยินดีต้อนแล้วก็ต้อนรับ เรื่องนี้อยู่แล้วครับผมคือเราสวทชครับผมเราทำวิจัยไม่ได้เก็บขึ้นหิ้งนะครับเหมือนที่หลายๆท่านบอกว่าคือเราเก็บเราผลิตออกมาเนี่ยเราพร้อมที่จะถ่ายทอดตลอดนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าสนใจตัวไหนผลิตภัณฑ์นี้หรือว่าถ้าเป็นผลิตภัณฑ์อื่นของสวทชเนี่ยก็คือติดต่อเข้ามาได้เลยครับ
อืมค่ะ อืมได้ค่ะต้อง search ว่าอะไรคะอาจารย์
อ๋อถ้าเป็น search ของผมก็คือ search Nano Cool Paint ได้เลยครับหรือว่าถ้าต้องการ
ได้เลยใช่ไหมคะ
เป็น browse category เนี่ยสมมติ
ค่ะ
ถ้าเป็นอุตสาหกรรมอื่นไม่ใช่อุตสาหกรรมสีเนี่ยก็ไปที่เว็บไซต์ของสวทชหรือว่าตาม องค์ตามศูนย์ต่างๆครับคือสวทชเนี่ยจะมีหลายศูนย์นะครับอย่างผมเนี่ยอยู่เขาเรียกว่าศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาตินาโนเทคนะครับถ้าสมมติบางท่านต้องการเกี่ยวกับทางด้าน
ค่ะ
AI อย่างเงี้ยเนี่ยสวทชก็มี NECTEC ครับผมดังนั้นเนี่ยอาจจะแนะนำให้ถ้ายังไม่คุ้นเคยก็แนะนำไปที่เว็บเพจสวทชได้เลยนะครับ
อือ ฮึ
nasda nstda.or.th ครับผม
โอเคค่ะสมมติฝนถามในฐานะที่เป็นผู้ประกอบการธุรกิจอยากจะทราบในเรื่องของ cost หรือว่าต้นทุนนิดนึงว่าถ้านำ นวัตกรรมตรงนี้เข้ามา Nano Coolpaint น่ะค่ะมันจะมีค่าใช้จ่ายที่ เพิ่มสูงขึ้นไหมหรือว่ารายละเอียดเป็นยังไงบ้างค่ะ
ครับ ค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นได้นะก็มี2ประเด็นแล้วกันนะครับตัวแรกคือตัวสูตรตัว
ค่ะ
Nano Cool Paint เองแล้วกันนะครับ
อืม
คือตอนนี้เนี่ย ตัว Key Ingredient ของเรานะครับจะเป็นตัวเกี่ยวกับอนุภาคนาโนที่เราใช้นะครับ
ค่ะ
ซึ่ง cost เนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามี ต้นทุนที่สูงขึ้นกว่าตัวที่เป็น ingredient ตัวที่เป็นเม็ดสีครับทั่วไปอยู่เล็กน้อยนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเรามีการพัฒนามีการ
ค่ะ
develop ออกมานะครับ ดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นต้นทุนตัวนี้ที่สูงขึ้นเล็กน้อยที่เกิดจากตัวค่า development นี้และต้นทุนที่อันนึงที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับก็คือเวลาเรามี ทาง nanotech นะครับมีเทคโนโลยีที่จะทำการ license ให้กับบริษัทนะครับ อันนี้เนี่ยก็ต้องมีการ licensing fee นะครับแต่ว่ารายละเอียดตัวนี้เนี่ยก็คือตกลงกันได้นะครับก็คือ
อา
ถ้าที่ผมทราบมานะครับ อันนี้ผมไม่ได้อยู่ในฝ่ายธุรกิจนะครับคือเป็น licensing fee ที่บอกว่า
อาได้ค่ะ
สมมติคุณเอาไปนะครับ อาจจะเป็นจ่ายค่า licensing fee ให้กับสวทช แต่ถ้าสมมติคุณขายไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
ทางเราคืนให้ สมมติผลิตภัณฑ์เราไม่ดีจริงเนี่ยเรายอมที่จะเอาเงินคืนให้ตัวนี้ครับผมดังนั้นเนี่ย
อ๋อ
ใช่ครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าขายได้เนี่ย licensing fee ก็ตามนั้น แต่ถ้าขายไม่ได้เนี่ยเราพร้อมที่จะเอากลับมาได้ครับผมคือเราก็คือจริงๆคือเราก็อยากที่จะแชร์เทคโนโลยีตัวนี้ให้นะครับ
อืม
เราไม่อยากที่จะเอาเปรียบเอากำไรกับบริษัทเหล่านี้ครับผมแต่ว่าการดำเนินงานวิจัยเนี่ยก็จะมี ค่าใช้จ่าย
อืมเข้าใจค่ะมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายของฝั่งทางสวทชเองด้วยแต่เอาจริงฝนว่ามันก็
ครับ
win-win เหมือนกันนะเพราะว่าจริงๆตรงนี้มันก็ไปเพิ่มมูลค่าให้กับตัวของสีเองอยู่แล้วด้วยแล้วคิดว่าถ้าเกิดว่าใช้ตรงนี้เป็น เหมือนกับจุดขายอย่างเงี้ยฝนว่าผู้บริโภคเองอะก็น่าจะสนใจอยู่แล้วด้วยนะคะมาลดอุณหภูมิได้ประหยัดค่าไฟมีแต่ได้กับได้ทั้งนั้นเลย ค่ะ
ใช่ครับผม
ได้เลยค่ะงั้นมาในเรื่องของอันนี้อยากทราบเพิ่มเติมนิดหนึ่งว่า ถ้าเกิดว่าตรงสี Nano Coolpaint ตรงเนี้ยค่ะมีข้อควรระวังหรือว่าอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
อ๋อข้อควรระวังเหรอครับ
ใช่ค่ะ
จริงๆเนี่ย ก็ ไม่มี concern นะครับเพราะจริงๆเนี่ย
อืมค่ะ
เพราะว่าตัวอนุภาคที่เราใช้เนี่ยก็คือไม่ใช่สารเคมีที่เป็นพิษเป็นอันตรายอะไรนะครับก็เป็นวัสดุที่มีความปลอดภัยในการใช้งานนะครับดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
concern ของที่ในการใช้เนี่ยก็คือ concern เหมือนทาสีทั่วไป ก็คือ
อืม
ตอนทาเนี่ยก็ระวังมันอาจจะติดเสื้อผ้าได้ถ้าคุณเป็นช่างทา
<chuckles>
นะครับกลิ่นก็จะมีบ้างนะครับก็มีกลิ่นคล้ายๆกับสีทาบ้านทั่วไป
ค่ะค่ะ ค่ะ
ครับผมแต่ concern เรื่องอื่นๆเนี่ยก็คือไม่มีครับเราพัฒนาให้มัน
อา
การใช้งานใกล้เคียงกับสีทาบ้านทั่วไปมากที่สุดครับ
อืมได้เลยค่ะสุดท้ายแล้วมี Key Message อะไรอยากจะฝากให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมรายการ JS100 Next ที่ฟังอยู่ตอนนี้ไหมคะ
ครับอ๋อ Key message ที่ผมอยากจะบอกก็คือเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศครับโลกร้อนนะครับผมคือ ยังไงมันก็ตอนนี้การเกิดก็เกิดขึ้นนะครับก็คือยังไงโลกก็จะร้อนขึ้นอยู่แล้วนะครับแต่ว่า เรามีเทคโนโลยีต่างๆไม่ว่าเป็นตัว Nano Cool Paint เองเทคโนโลยีต่างๆเนี่ย ที่เราที่จะสามารถที่จะช่วยแก้ไขหรือว่าบรรเทา ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากภาวะโลกร้อนตัวนี้ได้นะครับยังไงผมก็ขอให้ทุกท่านเนี่ย
ค่ะ
ช่วยกันแล้วกันครับเราอยู่ประเทศไทยเนี่ยประเทศร้อนอยู่แล้วแต่ว่า ประเทศหรือว่าประเทศที่จะร้อนโลกเราที่จะร้อนขึ้นเนี่ยบ้านเราเนี่ยก็ควรที่จะมีอะไรเทคโนโลยีสักอย่างหนึ่งไม่ให้มันที่จะลดภาวะ การใช้พลังงานตัวนี้ลงได้ครับผมเราก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือครับ
อืมดีมากเลยค่ะได้ค่ะยังไงวันนี้ต้องทางรายการต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะวันนี้ที่ให้เกียรติมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆที่เป็นฝีมือคนไทยด้วยภูมิใจมากๆเลยค่ะ
ครับ
ค่ะยังไงวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
งั้นก็ขอบคุณมากครับผม แล้วก็ สวัสดีครับ
จบลงไปแล้วนะคะกับ episode 2ในวันนี้อยู่กับเรื่อง Nano Cool Paint ไว้สัปดาห์หน้ารายการ JS100 Next ของเรามีอะไรมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันอีกที่เป็นนวัตกรรมเพื่ออนาคตที่ดีกับทุกคนติดตามกันได้ในสัปดาห์หน้าวันนี้ฝนศศยามนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ